สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับสินค้ามาใหม่จากทางแบรนด์เสี่ยวมี่นะครับวันนี้อยู่กับ Redmi Note 13 ห้าG นะครับทำคลิปพรีวิวแกะกล่องไปตั้งนานและเพิ่งมีโอกาสได้มาทำคลิปรีวิวนะครับซึ่งถ้าหากว่าใครสนใจรุ่นนี้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวให้ได้รับชมนะครับแล้วก็จะบอกด้วยว่าข้อดีของรุ่นนี้มีอะไรบ้างและข้อเสียของรุ่นนี้มันมีอะไรกันบ้างดูคลิปจบเนี่ยตัดสินใจได้เลยว่าคุณควรจะซื้อรุ่นนี้ดีหรือเปล่าแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนะครับยังไงผมก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับช่วยกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยละกันนะกดไลค์กดแชร์ด้วยเนี่ยจะขอบพระคุณมากๆถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวมารับชมรีวิวกันได้เลยครับ โอเคครับทุกคนก่อนอื่นเลยนะครับเรามาดูกันที่การดีไซน์ตัวเครื่องกันก่อนก็แล้วกันนะครับสีที่ผมได้มาจะเป็นสีขาวนะครับซึ่งสีขาวเนี่ยลวดลายกราฟิกที่อยู่ด้านหลังของตัวเครื่องนะครับจะคล้ายๆกับงานหินอ่อนนะทุกคนเห็นไหมลวดลายกราฟิกของเขาเนี่ยก็บอกว่าดูสวยเลยนะผิวของวัสดุตัวเครื่องนะครับจะมีความมันวาวนะครับมีลักษณะที่แบบว่าส่องเป็นกระจกได้เลยนะเวลาที่แสงมากระทบอะไรแบบนี้ต้องบอกว่าดูสวยมากและในส่วนของโมดูลกล้องเนี่ยจะมีฐานยกขึ้นมาจากฝาหลังนะครับเป็นทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับด้านในเนี่ยมีวงกลมใหญ่ๆทั้งหมดสองวงด้วยกันนะครับก็จะเป็นกล้องหลักความละเอียดหนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซลเนาะแล้วก็จะมีเลนส์ ultra wide นะครับส่วนวงกลมเล็กๆเนี่ยจะเป็นกล้อง macro นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีแฟลช แอล อี ดี ด้วยนะน้ำหนักของตัวเครื่องจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่จุดห้า กรัมนะครับส่วนในเรื่องของความหนาความบางของตัวเครื่องเนี่ยต้องบอกว่าดีไซน์ได้บางเฉียบมากๆนะครับความบางอยู่ที่ เจ็ดจุดหก มิลลิเมตรเท่านั้นเองครับเรามาดูกันที่ปุ่มและพอร์ตต่างๆของรุ่นนี้กันบ้างนะครับทุกคนเริ่มจากด้านล่างของตัวเครื่องนะครับฝั่งซ้ายมือสุดเลยจะเป็นไมค์สนทนานะครับตามมาด้วยช่องเสียบสายชาร์จที่เป็นพอร์ต Type C นะแล้วก็ตามมาด้วยลำโพงนะครับส่วนฝั่งขวาของตัวเครื่องเนี่ยมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงและปุ่ม power นะครับปุ่ม power เนี่ยเป็นปุ่มสแกนลายนิ้วมือไปในตัวด้วยด้านบนของตัวเครื่องนะครับก็จะมีช่องเสียบหูฟังขนาด สามจุดห้า นะครับมีตัว ไอ อาร์ Remote นะครับแล้วก็จะมีไมค์ตัวที่สองนั่นเองนะครับส่วนฝั่งซ้ายของตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นช่องใส่ซิมการ์ดนะซึ่งรุ่นนี้การใส่ซิมเนี่ยจะเป็นแบบ Hybrid Slot นะครับเรามาต่อกันที่เรื่องของหน้าจอกันเลยแล้วกันนะครับทุกคนถือว่าเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้เลยแหละหน้าจอของเขานี่คือต้องบอกว่าสวยมากทุกคนการดีไซน์ของหน้าจอนะครับจะเป็นแบบ Dot Display นะครับก็คือกล้องเจาะรูตรงกลางนั่นเองนะครับส่วนขอบของหน้าจอเนี่ยต้องบอกว่าเป็นขอบที่จอบางมากทุกคนมันก็เลยทำให้พื้นที่การแสดงผลเนี่ยได้พื้นที่มาค่อนข้างเยอะนะครับส่วนภายในของหน้าจอเนี่ยก็ต้องบอกว่าได้มาดีเลยนะมาพร้อมกับจอ AMOLED นะครับที่ให้สีสันความสว่างสดใสนี่คือดีมากๆนะครับขนาดของหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หก จุดหกเจ็ด นิ้วนะครับ ถือว่าหน้าจอเนี่ยกำลังดีเลยนะ ส่วนในเรื่องของความละเอียดหน้าจอนะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับความละเอียด Full เอช ดี Plus นั่นเองนะครับ ในส่วนของการดู Netflix นะครับ รุ่นนี้สามารถดูได้ที่ความละเอียด แอล หนึ่ง นะครับ หรือว่า Full เอช ดี นั่นเองนะครับ ส่วนความหนาแน่นของพิกเซลจอเนี่ยรุ่นนี้ให้มาที่ สามร้อยเก้าสิบสี่ พี พี ไอ นะครับส่วนความลึกของสีนะครับ รุ่นนี้จะเป็นแบบ สิบ บิตนะครับ และยังได้รับค่ามาตรฐาน ดี ซี ไอ พี สาม ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยนะ และนอกจากนี้นะครับ หน้าจอของเขาเนี่ยก็ยังมีการครอบทับด้วยกระจก Corning Gorilla Glass ห้า อีกต่างหากนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เพราะว่าหน้าจอ Corning Gorilla Glass ห้า เนี่ยป้องกันรอยขีดข่วนได้ดีมากๆ ทีนี้เรามาดูกันที่ค่าความสว่างของหน้าจอกันบ้างนะครับ ทุกคนต้องบอกว่าแอบเสียดายมากๆ คือหน้าจอเนี่ยได้มาดีแล้วเป็นหน้าจอ AMOLED เนาะความละเอียดของหน้าจอก็ได้มาดีนะครับ แต่ค่าความสว่างของหน้าจอเนี่ยมันน่าเสียดายจริงๆ ที่รุ่นนี้ได้มาเพียงแค่ ห้าร้อย นิตนะครับ ถ้าเป็นการใช้งานกลางแจ้งนะครับ อาจจะต้องอยู่ใต้ร่มไม้สักนิดนึงอะไรแบบนี้เนาะ เพราะถ้าเผื่อว่าคุณไปใช้งานกลางแจ้งแบบไม่มีอะไรมาช่วยบดบังหน้าจอแล้วเนี่ย มันอาจจะมองเห็นตัวหนังสือเมนูต่างๆ ได้อย่างไม่ชัดเจนเท่าไหร่ แต่ถ้าเผื่อว่าใช้งานภายในบ้านภายในอาคารอะไรแบบเนี้ย มันสามารถตอบโจทย์ได้สบายๆนะครับ ทีนี้เรามาดูกันที่ refresh rate ของหน้าจอกันบ้างนะครับ ซึ่งรุ่นนี้นะครับ refresh rate หน้าจอเนี่ยได้มาสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์ให้กับสายโซเชียลได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ต้องบอกว่า feeling การ touch ของเขาเนี่ยต้องบอกว่ามันดูละมุนมาก smooth มากทุกคน ใครที่เป็นสายโซเชียลชอบเล่น Facebook ไถดู feed ข่าวเนี่ยบอกกันเลยว่าใช้งานได้แบบสบายๆนะครับ และนอกจากนี้นะครับ touch sampling rate ของเขานะยังสูงถึง สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ เฮิร์ตซ์อีกด้วย เรียกได้เลยว่า touch sampling rate ที่สูงได้ขนาดเนี่ยมันมีไม่กี่รุ่นจริงๆนะกับใน rate ราคานี้ที่ได้จอมาดีขนาดนี้นะครับ ส่วนการใช้งาน สอง หน้าจอนะครับ รุ่นนี้ก็สามารถใช้งาน สอง หน้าจอได้ คุณจะแบ่งเป็น สอง ส่วนด้านบนด้านล่างเท่าๆกันแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือจะทำเป็นหน้าต่างลอยก็ได้นะ Facebook เป็นกรอบเล็กๆ ส่วนพื้นหลังเป็น YouTube ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ และนอกจากนี้แล้วเนี่ยรุ่นนี้ก็ยังรองรับการโคลนแอปได้ด้วยนะครับ ซึ่งแอปไหนที่มันรองรับเนี่ยมันก็จะขึ้นรายชื่อมาแบบนี้เลยครับ ซึ่งสามารถรองรับได้สูงสุดถึง ยี่สิบห้า แอปอีกด้วยนะ ทีนี้เรามาต่อกันที่เรื่องของ ซี พี ยู กันบ้างนะครับทุกคนต้องบอกว่าชิปเซตของรุ่นนี้เป็นชิปเซตที่รองรับสัญญาณ ห้าจี นะครับ ความเร็วความแรงเนี่ยผมว่ามันสามารถตอบโจทย์ให้กับการเล่นเกมเนี่ยได้ค่อนข้างดีมากนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับชิปเซตเนี่ยเลือกใช้เป็นของ Dimensity หกศูนย์แปดศูนย์ นะครับชิปเซตขนาดอยู่ที่ หก นาโนเมตรเท่านั้นเองนะครับชิปเซตมีขนาดที่เล็กนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะช่วยประหยัดพลังงานลดในเรื่องของความร้อนระหว่างการเล่นเกมได้ดีมากๆนะครับในส่วนของการ์ดจอเนี่ยมาพร้อมกับ Mali จี ห้าเจ็ด นะครับเรามาดูกันที่ผลคะแนน AnTuTu กันหน่อยก็แล้วกันนะครับสำหรับคะแนนรวมเนี่ยได้ไปทั้งสิ้น สี่แสนสองหมื่ หมื่นหกพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด คะแนนนะครับ เกมที่ผมไป test มาเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด สอง เกมนะครับ เกมแรกเลยเนี่ยจะเป็นเกม พับ จี นะครับ ซึ่งการตั้งค่ากราฟิกเนี่ยผมเลือกตามนี้เลยครับ ในส่วนของกราฟิกอยู่ที่ เอช ดี นะครับ และในส่วนของ frame rate เนี่ยเลือกมาที่ระดับสูงนะครับสำหรับเกม พับ จี นะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยผมได้ test ตัว gyroscope ก่อนเลยนะครับ ผมว่าการเล็งเป้าผ่านตัว gyroscope เนี่ยทำได้ดีเลยนะ ลื่นมากนะครับ ไม่หน่วง ใครถนัดบังคับทิศทางการยิงผ่านตัว gyroscope เนี่ยผมว่าน่าจะเล่นได้อย่างสนุกอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนในเรื่องของความลื่นไหลในการเล่นเกมนะครับ ผมว่าการปรับกราฟิกแบบนี้ก็ยังถือว่าเล่นได้ดีเลยนะ อาจจะไม่ถึงกับว่าลื่นหัวแตก แต่ก็ไม่ทำให้รู้สึกหงุดหงิดเวลาเล่นแต่อย่างใดนะครับ ภาพกราฟิกต่างๆภายในเกมเนี่ยสวยเลยนะครับและที่สำคัญนะครับ จอมันสวยมากๆนะครับ เวลาวิ่งกระโดดหันซ้ายหันขวาหรือวิ่งแล้วเปลี่ยนทิศทางกระทันหันอะไรแบบเนี้ยภาพก็ไหลลื่นดีมาก feeling การ touch ของจอคือโคตรดีนะครับ เนื่องจากว่า touch sampling rate ของรุ่นนี้สูงถึง สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ เฮิรตซ์ ทำให้เวลา touch หรือบังคับทิศทางเนี่ยมันทำได้ง่ายมากๆ เอาเป็นว่าสำหรับเกม พับ จี นะครับ ปรับกราฟิกแบบนี้ผมให้ไปที่ แปดจุดห้า คะแนนจากเต็ม สิบ เลยครับ เกมที่ สอง จะเป็นเกม Free Fire นะครับ กราฟิกทุกอย่างผมปรับสุดหมดเลย ซึ่งก็ได้ตามนี้ครับ ซึ่งจากการที่ลองเล่นมานะครับ การปรับกราฟิกสุดแบบนี้ก็ยังเล่นได้ลื่นอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นเวลาหมุนตัว เวลาวิ่งหรือกระโดดภาพไหลลื่นดีมาก อีกอย่างที่ผมประทับใจก็คือสีสันหน้าจอนั่นเองนะครับ ที่สว่างสีสดมันเลยทำให้การเล่นเกมของผมเนี่ยเล่นได้เพลินมาก ขอบจอบางทำให้พื้นที่ของจอเนี่ยเห็นได้อย่างเต็มตามากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วน feeling การ touch ของจอเนี่ยก็ยังคง touch ง่าย touch ดีเหมือนกับเกม พับ จี นะครับ บังคับทิศทางก็ง่ายนะ ยังไม่เจอเรื่องอาการ touch เอ๋อ touch เพี้ยน touch ลั่นแต่อย่างใดนะครับสำหรับเกม Free Fire เนี่ยการปรับกราฟิกสุดแบบนี้ผมให้ไปที่ เก้า คะแนนจากเต็ม สิบ เลยครับ ในส่วนของเกม อาร์ โอ วี นะครับผมไม่ได้ test มาให้ได้รับชมกันนะ เพราะว่าเกมนี้มันไม่ได้ใช้กราฟิกเยอะแยะอะไรมากมายอยู่แล้วนะครับ คุณสามารถปรับสุดไปได้เลย เท่าที่เกมมันปรับได้ และก็ยังสามารถเล่นได้อย่างลื่นไหลอีกด้วยครับ ทีนี้เรามาดูกันที่เรื่องของ แรมกับ ROM กันบ้างนะครับทุกคน ในส่วนของ แรม เนี่ยได้มาใช้งาน แปด กิกนะครับ สามารถไปดึงพื้นที่ของ ROM มาแปลงเป็น แรม ได้นะครับ แปลงได้สูงสุดอยู่ที่ แปด กิกนะ เท่ากับว่าเราสามารถใช้งานในส่วนของ แรม ได้สูงสุดอยู่ที่ สิบหก กิกนะครับ และในส่วนของ แรม เนี่ยจะเป็นแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ นะครับ ในส่วนของ ROM เนี่ยให้มาที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ ROM เป็น UFS สองจุดสอง อีกต่างหากนะครับ และอีกหนึ่งความจุเนี่ยได้เป็นตัว แรม สิบสอง กิกนะครับ มีฟังก์ชันขยาย แรม เพิ่มเติมได้อีกนะ ก็คือไปดึงพื้นที่ของ ROM มาแปลงเป็น แรม นั่นเองนะครับ แปลงได้สูงสุดอยู่ที่ แปด กิกนะครับ เท่ากับว่าสามารถใช้งานในส่วนของ แรม เนี่ยได้สูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบ กิกเลย ในส่วนของ ROM นะครับ อีกหนึ่งความจุเนี่ยก็คือได้มา ห้ ร้อยสิบสอง กิกนะครับเรียกได้เลยว่าให้มาใช้งานเยอะมาก ROM เนี่ยจะเป็น UFS สองจุดสอง เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณเลือกเอานะครับว่าคุณจะเอาตัว RAM แปด ROM สองร้อยห้าสิบหก หรือจะเอาตัว RAM สิบสอง ROM ห้าร้อยสิบสอง กิกนะครับถ้าพื้นที่การใช้งานไม่พอเนี่ยคุณสามารถซื้อ micro SD card มาใส่เพิ่มเติมทีหลังได้รองรับสูงสุดอยู่ที่หนึ่งเทราไบต์เลยครับและนอกจากนี้นะครับผมก็ยังได้ test ประสิทธิภาพการอ่านเขียนของ ROM มาให้คุณได้รับชมด้วยนะครับซึ่งค่าต่างๆเนี่ยคุณสามารถดูได้ตามนี้เลยครับในส่วนของเวอร์ชัน Android เนี่ยรุ่นนี้จะมาพร้อมกับ Android สิบสาม นะครับยังไม่ใช่ Android สิบสี่ นะแล้วก็มีการครอบทับด้วย เอ็ม ไอ ยู ไอ เวอร์ชันสิบสี่ นะครับในส่วนของ Wi-Fi เนี่ยรองรับได้ สอง ความถี่นะครับ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ และ Wi-Fi ห้าจุดศูนย์ ก็สามารถที่จะรองรับได้เช่นเดียวกันครับอ้าวเรามาต่อกันที่เรื่องของกล้องถ่ายรูปกันหน่อยก็แล้วกันนะครับทุกคนต้องบอกว่ามีทั้งข้อดีข้อเสียนะในความคิดส่วนตัวนะครับอ้าวกล้องหน้าเนี่ยให้ความละเอียดมาเยอะเลยนะครับอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลนะครับส่วนกล้องหลังเนี่ยให้มาใช้งาน สาม ตัว สาม เลนนะครับกล้องหลักความละเอียดสูงสุดจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลเลยนะส่วนกล้องตัวที่สองนะครับจะเป็นกล้อง ultra wide นะครับตัวนี้ความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลกล้องตัวที่สามจะเป็นกล้อง macro นะครับความละเอียดอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซลนะครับทีนี้เรามาดูกันที่การถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันหน่อยก็แล้วกันนะครับทุกคนอย่างแรกมาดูกันที่กล้องหน้ากันก่อนนะครับโหมด Beauty เนี่ยปรับค่าความเนียนของผิวได้นะแต่ว่าไม่สามารถปรับรูปแบบของใบหน้าได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าคุณอยากจะได้หน้าเรียวเนี่ยหมดสิทธิ์นะต้องแจ้งไว้ก่อนและในส่วนของ เอช ดี อาร์ นะครับมีมาให้ใช้งานเป็นแบบ auto นะส่วนโหมดภาพบุคคลนะครับหรือว่าการถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอเนี่ยคือไม่สามารถปรับอะไรได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกค่าความเนียนของผิวหรือว่ารูปแบบของใบหน้าอะไรแบบนี้และในส่วนของ เอช ดี อาร์ ก็ไม่มีมาให้ใช้งานด้วยนะครับต้องบอกตามตรงนะครับว่าในเรื่องของกล้องหน้าเนี่ยผมแอบผิดหวังเยอะเหมือนกันนะด้วยราคาที่ค่อนข้างสูงนะครับแต่ว่าความสามารถขาดหายไปเยอะเลยนะครับเช่นโหมด Beauty เนี่ยปรับได้เฉพาะค่าความเนียนของผิวแต่ปรับหน้าเรียวไม่ได้นะซึ่งผมว่ามันจำเป็นมากๆเลยนะและหลายคนจะต้องใช้นะครับแต่ดีหน่อยตรงที่มันเกลี่ยผิวหน้าได้ค่อนข้างละมุนมากไม่ฟุ้งจนเบลอนะครับส่วนโหมดภาพบุคคลนะครับหรือว่าโหมดหน้าชัดหลังเบลอเนี่ยปรับอะไรเกี่ยวกับใบหน้าเนี่ยไม่ได้เลยตรงนี้ผิดหวังมากๆนะครับแต่ถ้าพูดถึงในเรื่องของความคมชัดผมว่ามันถ่ายได้ชัดนะเห็นรายละเอียดของตัวแบบและฉากหลังได้อย่างชัดเจนนะครับสีสันของภาพโทนสีโทนแสงของทั้งสองโหมดนี้ถือว่ามีความใกล้เคียงกันนะทั้งที่โหมดภาพบุคคลเนี่ยไม่มี เอช ดี อาร์ นะครับแต่ถ้าเรามาเทียบกันแล้วเนี่ยถือว่ามีความใกล้เคียงกันมากๆส่วนการตัดขอบเนี่ยโดยภาพรวมก็ตัดได้ดีนะครับอาจจะมีแค่เป็นบางรูปที่อาจจะมีเบอร์เบอร์บ้างบริเวณขอบเสื้อขอบเส้นผมนะมาดูกันที่กล้องหลังกันบ้างนะครับ โหมด Beauty เนี่ยปรับได้เฉพาะค่าความเนียนของผิวนะ รูปแบบใบหน้าปรับไม่ได้นะครับ และในส่วนของ เอช ดี อาร์ เนี่ยเป็นแบบ auto นะ ส่วนโหมดภาพบุคคลนะครับเหมือนกันเลยกับกล้องหน้าคือไม่สามารถปรับอะไรเกี่ยวกับใบหน้าได้เลยนะครับ และในส่วนของ เอช ดี อาร์ เนี่ยก็ไม่มีมาให้ใช้งานด้วยสำหรับกล้องหลังนะครับการถ่ายคนเนี่ยผม test มาให้ดูจะมีเทียบทั้งโหมด Beauty และโหมดหน้าชัดหลังเบลอนะครับก็ถือว่าถ่ายได้ดีตาม rate ราคานะครับที่น่าชื่นชมก็คือถ่ายในที่แสงน้อยเนี่ยผมว่ามันถ่ายในที่แสงน้อยได้ดีมากทุกคน สามารถใช้โหมด Beauty ถ่ายไปได้เลยนะ โดยที่คุณเนี่ยไม่ต้องใช้โหมดกลางคืนนะครับ มันเก็บแสงได้ดีมากๆ รูปถ่ายที่ได้เนี่ยก็เลยไม่มืดนั่นเองนะครับ ส่วนการถ่ายกลางแจ้งเนี่ยถือว่าถ่ายได้ดีไม่มีปัญหาอะไรนะ โทนสีโทนแสงของทั้งสองโหมดเนี่ยมีความใกล้เคียงกันด้วยนะครับ ส่วนการตัดขอบก็ยังตัดได้ดีนะ แทบจะไม่มีส่วนที่เบลอเนี่ยกินเข้ามาในตัวแบบเลยครับ ส่วนการถ่ายวิวถ่ายอาหารถ่ายได้ชัดเจนดีครับ ผมใช้โหมดรูปถ่ายในการถ่ายนะ บางรูปจะมีทั้งระยะ หนึ่งเอ็กซ์ และ สองเอ็กซ์ นะครับ แล้วก็จะมีระยะของเลนส์วายมาเทียบให้ดูด้วยนะครับ โดยภาพรวมเนี่ยผมว่าถ่ายได้ดีทุกระยะเลยครับ ภาพชัดสีตรงอีกด้วย ส่วนโหมด หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลนะครับ ก็ถือว่าถ่ายได้ชัดเจนดีเลยครับ จะขอบส่วนใดส่วนหนึ่งของภาพ หรือจะซูมเพื่อดูรายละเอียดต่างๆของภาพเนี่ย ก็เห็นได้อย่างชัดเจนเลยครับ ทีนี้เรามาดูกันที่โหมดกลางคืนกันบ้างนะครับ โหมดกลางคืนเนี่ยจะมีแค่ระยะ หนึ่งเอ็กซ์ เท่านั้นนะที่สามารถถ่ายได้นะครับ ความละเอียดของกล้องหน้าเนี่ยไม่สามารถใช้งานกับโหมดกลางคืนได้นะ เช่นเดียวกันกับเลนส์วายนะครับ ก็ไม่สามารถใช้งานกับโหมดกลางคืนได้ อันนี้แอบเสียดายมากๆ แต่ว่าโดยภาพรวมนะครับถ่ายออกมาเนี่ยรูปภาพที่ได้ค่อนข้างสว่างและชัดเจนดีมากๆ ทีนี้เรามาดูกันที่เรื่องของงานวิดีโอกันบ้างนะครับ ถ้าเป็นวิดีโอกล้องหลังเนี่ยอัดได้สูงสุดจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับ สีสันของวิดีโอสว่างสดใสดีมากทุกคน รุ่นนี้นะครับไม่มีกันสั่นมาให้ใช้งานนะ แต่พอเวลาที่ผมถ่ายออกมาแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าวิดีโอค่อนข้างนิ่งนะครับ เหมือนเขาใส่กันสั่น อี ไอ เอส ให้เราระหว่างการถ่ายเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาลองชมคลิปกันดีกว่าครับ
โอเคครับ เรามาดูกันที่เรื่องของงานวิดีโอกันบ้างนะครับ อัดได้สูงสุดเนี่ยจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับ รุ่นนี้จะมีแถบซูมมาให้ใช้งานด้วยนะ เดี๋ยวมาลองซูมดูหน่อยนะครับ ซูมได้ค่อนข้าง smooth มากเลย ฝั่งนี้จะเป็นย้อนแสงนะครับ อ่ะ มา test การเดินดูอีกรอบหนึ่งนะ วิดีโอค่อนข้างนิ่งมากนะครับ ถือว่านิ่งเลยแหละ เดี๋ยวมาลอง test โฟกัสดูหน่อยละกันนะ ก็ถือว่าเปลี่ยนระยะโฟกัสได้ค่อนข้างไวเลยครับ โอเคครับ ประมาณนี้แล้วกัน
ส่วนวิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอด้วยเลนส์วายนะครับ สามารถใช้เลนส์วายในการถ่ายวิดีโอได้ด้วยนะ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับ วิดีโอสว่างสดใสเช่นเคยนะครับ ส่วนเสียงไมค์เนี่ยต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ชัดเจนมากๆ มาลองชมคลิปกันครับ
ส่วนคลิปนี้นะครับจะเป็นเลนส์วายนะครับ เลนส์วายก็สามารถที่จะใช้ถ่ายวิดีโอได้ด้วย มาลอง test การเดินดูหน่อยนะครับ เชื่อว่ามุมมองเนี่ยค่อนข้างกว้างมากเลยนะ เลนส์วายก็มีแถบซูมมาให้ใช้งานนะครับ แต่ผมว่ามันอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับการซูมนะ เพราะความคมชัดเนี่ยมันก็ค่อนข้าง drop นะครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นย้อนแสง เวลาเดินไปด้วยถ่ายไปด้วยเนี่ยถือว่าวิดีโอค่อนข้างนิ่งเลยนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้แล้วกัน
ส่วนคลิปนี้จะเป็นวิดีโอกล้องหน้านะครับ วิดีโอกล้องหน้าเนี่ยอัดได้สูงสุดจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับ วิดีโอต้องบอกว่าชัดมากทุกคน สีสันวิดีโอเนี่ยสว่างสดใสดีเลยทีเดียวนะครับ มุมมองเนี่ยมันอาจจะไม่ได้กว้างมากทุกคน ผมว่ามุมมองเนี่ยอาจจะแคบไปนิดนึงนะ แต่ข้อดีก็คือเวลาเดินไปด้วยถ่ายไปด้วยเนี่ยอาการสั่นแทบจะไม่มีเลยนะ ผมว่าอาการสั่นของมันเนี่ยน้อยมากๆนะครับ คือเราเนี่ยสามารถที่จะใช้มือจับโทรศัพท์แล้วก็ถ่ายตัวเองเนี่ยไปได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้ไม้กันสั่นใดๆทั้งสิ้นนะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ รุ่นนี้ได้ความจุมาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ เพียงพอต่อการใช้งานอย่างแน่นอนนะครับ การรองรับชาร์จเร็วเนี่ยรุ่นนี้ให้มาที่ สามสิบสาม วัตต์นะครับ ก็อาจจะไม่ถึงกับพวก หกสิบเจ็ด วัตต์ แปดสิบ วัตต์อะไรขนาดนั้นนะครับ ทีนี้เรามาดูกันที่เรื่องของงานลำโพงกันบ้างนะครับ ทุกคน รุ่นนี้ได้ลำโพงมาใช้งานแค่หนึ่งตัวนะ อยู่ด้านล่างของตัวเครื่องนะครับถ้าเป็นตัว Redmi Note สิบสาม สี่จี เนี่ย ตัวนั้นราคาถูกกว่านะ แต่ว่าได้ลำโพงมาสองตัว เออ ผมก็ไม่เข้าใจการตลาดเขาเหมือนกัน ตัวแพงได้ลำโพงแค่ตัวเดียวนะครับ แต่ว่าตัวเดียวของเขานะครับ เราสามารถที่จะเพิ่มระดับความดังเนี่ยให้ไปจนถึง สอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ แล้วรุ่นนี้นะครับยังมีระบบเสียงของ Dolby Atmos มาให้ใช้งานด้วยนะครับ ซึ่งเราสามารถปรับโทนเสียงต่างๆได้หลายแบบเลยนะครับ อย่างเช่นเสียงร็อก เสียงแจ๊ส เสียงป๊อป เสียงคลาสสิก และเสียงอื่นๆอีกมากมาย และยังสามารถปรับแบบ Equalizer ได้อีกด้วยนะครับ ในเรื่องของคุณภาพของเสียงเนี่ยผมว่าถึงแม้จะได้ลำโพงมาแค่ตัวเดียวนะ แต่ลำโพงของเขาเนี่ยดังได้ค่อนข้างไพเราะนะครับ เสียงเบสเนี่ยค่อนข้างที่จะได้ยินชัดเจนนะ ส่วนเสียงคนร้องเนี่ยได้ยินชัดมากนะครับ เอาเป็นว่าต้องขออนุญาตช่อง Apple K Channel ด้วยละกันนะครับ ยืมเพลงเพราะๆมาประกอบคลิป เดี๋ยวมาลองฟังกันครับ
ดีหนึ่งคือหึงเมื่อใครใกล้เธอ สองคือเพ้อเวลาห่างกัน สามคิดถึงเธอทุกวัน เพื่อนกันไม่เป็นแบบนี้ สี่คืออยากซบ
ส่วนในเรื่องของระบบ Security นะครับ รุ่นนี้การปลดล็อกลายนิ้วมือเนี่ยจะเป็นการปลดล็อกอยู่ด้านข้างของตัวเครื่องนะครับ แล้วก็สามารถที่จะปลดล็อกด้วยใบหน้าได้นะครับ คือถ้าเป็นตัว Redmi Note สิบสาม สี่จี เนี่ยไอ้ตัวนั้นสแกนหน้าจอนะ แต่ว่าตัวแพงเนี่ยได้สแกนด้านข้างตัวเครื่อง งงไหม ซึ่งผมก็งงมากเหมือนกันนะครับ ซึ่งรุ่นนี้นะครับยังมาพร้อมกับค่ามาตรฐาน ไอ พี ห้าสี่ ด้วยนะครับ นั่นก็คือกันพวกละอองน้ำละอองฝนอะไรแบบนี้ได้ และยังมาพร้อมกับเทคโนโลยี Wet Touch นะครับ หรือว่า Wet Touch ก็ได้แล้วแต่คนจะเรียกนะ นั่นก็คือป้องกันอาการจอลั่น จอเพี้ยน หรือว่าทัชเพี้ยนจากการที่หน้าจอของเราเนี่ยมีน้ำมาเกาะน้ำมากระเซ็นอะไรแบบเนี้ยทำให้เราสามารถที่จะทัชสกรีนหรือว่าพิมพ์ข้อความได้อย่างง่ายดายเหมือนเดิมนะครับ โดยที่ไม่มีปัญหาเรื่องทัชเพี้ยนมากวนใจเลย ซึ่งฟังก์ชันเนี้ยผมว่ามันให้มาค่อนข้างดีมากนะส่วนอุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้ภายในกล่องนะครับ ก็ต้องบอกว่าให้มาแบบครบครันเลยนะครับ ชิ้นแรกจะเป็นอะแดปเตอร์หัวชาร์จนะครับ ซึ่งอะแดปเตอร์ของเขาเนี่ยสามารถจ่ายไฟได้สูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม วัตต์นะ ให้มาค่อนข้างดีมากนะครับ ชิ้นต่อมาเนี่ยเป็นสาย ยู เอส บี นั่นเองนะครับ เป็นพอร์ต Type C นะ เป็นแบบ A to C นะครับ ชิ้นต่อมาจะเป็นเคส ที พี ยู นะครับ ซึ่งเคสของเขาเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับ แนะนำว่าควรใส่ไว้นะ อย่างน้อยๆเนี่ยเวลาที่เครื่องตกเนี่ยช่วยกันริ้วรอยบนขอบตัวเครื่องได้ ช่วยป้องกันหน้าจอแตกได้อีกด้วยนะครับ ส่วนฟิล์มกันรอยเนี่ยแน่นอนว่าเขาติดมาให้บนหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นฟิล์มใสนะ และชิ้นสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเข็มจิ้มซิมนะครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมขอสรุปให้ฟังหน่อยละกันนะว่าข้อดีของรุ่นนี้มันมีอะไรกันบ้างนะครับ ความคิดส่วนตัวของผมนะ ผมว่าจอรุ่นนี้คือมันจอสวยนะครับ ภายในของหน้าจอก็ได้เป็นจอ AMOLED ด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันสามารถตอบโจทย์ให้กับสายที่ดูคอนเทนต์ได้เป็นอย่างดีนะครับ ขอบจอของเขาเนี่ยก็บางเพียงแค่ หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ พอขอบจอมันบางมันก็เลยทำให้พื้นที่การแสดงผลเนี่ยได้มาเยอะมากขึ้นนะครับ เวลาดูคอนเทนต์เนี่ยต้องบอกว่าเต็มตามากๆ และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ถือว่าเป็นข้อดีอีกเหมือนกัน นั่นก็คือ Touch Sampling Rate เนี่ยที่ให้มาสูงถึง สองพั พันหนึ่งร้อยหกสิบ เฮิรตซ์นะครับ บางรุ่นบางแบรนด์ที่ราคาหมื่นกว่าบาทเนี่ยยังได้ไม่ดีเท่านี้เลยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมชอบนะ นั่นก็คือเทคโนโลยี Waste Touch นั่นเองนะครับ นั่นก็คือป้องกันการจอลั่นจอทัชเพี้ยนไปเองอะไรแบบนี้จากการที่มีน้ำมาเกาะบนหน้าจอ ซึ่งมันทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะพิมพ์ข้อความต่างๆ ได้ เลื่อนดูเมนูต่างๆ ได้อย่างไม่มีอาการทัชเพี้ยนด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบก็คือมันมีเลนส์วายมาให้ใช้งานนั่นเองนะครับ ส่วนข้อเสียนะครับอย่างแรกเลยที่ผมนึกออกนะก็คือในเรื่องของความสว่างหน้าจอนั่นแหละ จอเนี่ยได้มาดีนะครับเป็นจอ AMOLED เนาะแต่ว่าให้ค่าความสว่างมาแค่ ห้าร้อย nit นะครับ ค่าความสว่าง ห้าร้อย nit เนี่ยคือพวกเครื่องราคาประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพัน บาท มันก็ได้มา ห้าร้อยหกสิบ nit แล้วนะ แต่ว่าตัวนี้ให้มาแค่ ห้าร้อย nit เท่านั้นเอง และข้อเสียข้อต่อมานะครับก็คือลำโพงเนี่ยได้มาแค่ตัวเดียวเท่านั้นเอง ซึ่งไอ้รุ่นที่ถูกกว่านี้คุณให้มา สอง ตัว แต่ว่ารุ่นแพงคุณให้มาตัวเดียวนะครับไม่เข้าใจเหมือนกัน แล้วก็ในเรื่องของการถ่ายรูปเนี่ยมันไม่ให้พวกโหมด Beauty มาให้ใช้งานแบบ Full Option ค่าความเนียนของผิวสามารถปรับได้ก็จริงนะครับแต่ว่าจะปรับได้แค่ความเนียนของผิวไม่สามารถทำให้หน้ามันเรียวได้ อันนี้ผมว่าเป็นข้อเสียที่ค่อนข้างร้ายแรงมากๆ ส่วนการถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอเนี่ยทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังไม่สามารถปรับอะไรได้เลยนะครับ โดยเฉพาะราคาที่เกือบหมื่นอ่ะเออทุกคนคิดดูว่าไอ้ตัว RAM สิบสอง ROM ห้าร้อยสิบสอง กิกเนี่ยไม่สามารถใช้งานในส่วนของโหมด Beauty ได้ อันนี้มันแอบผิดหวังมากๆนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมเนี่ยไม่มากก็น้อยนะครับ ดูคลิปนี้จบแน่นอนหรอกว่าคุณสามารถตัดสินใจได้เลยว่า คุณจะซื้อรุ่นนี้มาไว้ทำอะไร โดยส่วนตัวของผมเนี่ยมันเหมาะกับการดูพวกคอนเทนต์อะไรแบบนี้มากกว่า หรือเป็นการเล่นเกมอะไรแบบนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ได้นะครับสำหรับวันนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้ต้องขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับที่รับชมแล้วก็ติดตามนะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ